ไอ้โหลวันนี้เราอยู่ใน FORSAKEN อีกแล้วซึ่ง ตอนนั้นกูก็ เล่นเพลินๆไปตอนนี้กูก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดี ดูคุณดีกว่า เอาไงบลู ว้าว วันนี้จะเอาเป็นว่าวันนี้เรามาเล่น FORSAKEN กันแล้วมึงมองหน้าหาเรื่องเหรอกลัว เจอเต้นซะ วันนี้เราจะมาเล่น FORSAKEN ให้ดูกันแล้วซึ่งในตอนนั้นกูเล่น ชิเลส ชิเลสกาย ชิเลสกี้ ไก่ไก่ แต่ครั้งนี้กูจะเล่น แต่ครั้งนี้กูเล่นเกส1 3 2 7โอ้ยกูลืมเบาเสียง ตายที่มึงไงโง่ เอาลืม เดี๋ยวมึงเป็นใครล่ะ เยอะจังตัวเอา นี่มันโง่หรือกูโง่เนี่ย กูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงตาย นี่มันใช่ไม้ตอนจริงหรือเปล่าวะกูไม่รู้ กูจะไปปั่นไฟที่ไหนดีวะ กูคิดมาสโตนสีซึ่ง มีประสบการณ์เยอะเลยแน่เลย ลงไปตรงนี้ กูไม่ลงไปหรอก โอเคกูลงไปดีกว่า รู้สึกว่ามันระแวง ว่าจะมีไอ้คุกคิด มา ฆ่ากู EBD Toilet ดอมดอม yes yes กูพูดที่อะไรของกูเนี่ย โลโก้ Roblox แล้วไงกูก็ไม่รู้อ่ะ มึงไม่เพียงตัดปั่นไฟให้กูเลยวะแล้วพวกนี้มันปั่นไฟเร็วแบบจะปั่น กูเริ่มรู้สึกว่าจะมีตัวอะไรมาฆ่ากูแหละ ก็กูปัดอ้าวพื้นทะลุได้เฉยเลย ไอ้ที่กูรู้งานแล้วว่าพื้นมันทะลุได้ ต้นไม้ ธรรมดา ว่ามันไม่มีอะไรทำเลย ไปใส่เดียวกับ ไอ้คุกคิดดีกว่าคุกคิดอยู่ไหนเฮ้ยมึงมานี่ดิโอ้ เพื่อ เดี๋ยวเมื่อกี้กูลุกขึ้นแป๊บนึงกูก็ไม่รู้ แล้วมึงแต่งตัวบ้าอะไรเนี่ย Forest Go Forest Go จริงแม่งเป็น Forest ดิ ไอ้เหี้ย Forest ดิ นายที่ไหนจะ Forest ก็คือ Forest คือป่าเลย ถ้าจะเอาขึ้นป่า ดู มีตัวอะไรที่ไม่กู ซื้อได้ หัวเราะทำเหี้ยอะไร หน่อย โอเค จัดไปพวก จัดไปกูจะเป็นเชฟสกี้ให้มึงเอง จัดไปกูจะเป็นเชฟสกี้ให้มึง เป็นเกมที่ดี เอ๊ะใส่อะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี ไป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  ไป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  เข้าร่วมทีมที่ ฆ่าพวกมึงหมด หนึ่งงงนานกูเป็นอะไรเซสกี้ เซสกี้เซสกี้ มีแค่สามตัวเอง เชลสกี้สามตัวรวมกูด้วยเชลสกี้สองตัวรวมกูด้วยก็เป็นสาม เชลสกายเชลสกี้ ไก่ ไม่เป็นไรอยู่กูช่วยเอง นี่กูทำอะไรไปนะ ทำไม เดี๋ยวโอ้โหนี่มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย อุกาบาตกูขอเลยนะ กูขอเลยนะ เอาไงไงพวก กูยังไม่ทันปั่นไฟเลย เยอะเอากูไปเป็นกูจะเอาไม่หมด ช่างแม่ง เชลสกายซึ่งกูตายไอ้ควายเอ้ยกูเป็นเหี้ยเลยโอ้โหขอบคุณ เดี๋ยวพวกมึงจะ ช่างแม่ง เชสกาย เชสกี้ ก็ไอ้ไก่ไม่ไก่ มันไม่มีอะไรให้กูเลยวะ เชลสกาย เชลสกี้ ไก่ เอาใหม่ ไก่ ที่กูทำเหี้ยของกูเนี่ย เตียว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  เจ้าเจ้าเจ้า ลุงเต้ยมันไอ้เชลกี้เอาตายไปคนหนึ่งละ มึงจุ้งทำเพื่ออะไรวะ ถ้ามึงไม่โดนกูหรอก โอเคกูว่ามึงโดนละ โอ้ยดี เอาไม่ตีกู เริ่มไปทีหลัง แม่มาหาใครวะ ว้ายจ้าได้ว่าปัก ยา ขอบคุณพวก อ้าว เชลปาก เชลติ๊ก เด็ก เล่น ว่าไงเชลกี้ กิน ไม่รู้อะ ไอเชลกี้จะกินอะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้กัน เปล่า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  เปล่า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  เปล่า เดวนะเดวแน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 วกูว่ากดคลิปแค่นี้พอแล้วกัน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย